สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation Service นะครับ วันนี้ครับก็จะมาทดสอบนะครับชุดแผ่นไดอะแฟรมนี่ครับ นี่ครับว่าตัวสปริงนะครับ ตัวสปริงนี่ครับว่ามันรับค่ารอบเครื่องยนต์ได้เท่าไหร่ครับ เวลารอบเครื่องยนต์หนักๆนี่ครับผมอยากรู้นะครับว่าไอตัวสปริงนี่ครับ เวลารอบ สองพัน สามพัน สี่พัน นี่ครับว่ามีโอกาสไหมครับ ที่แผ่น ไดอะแฟรมนะครับมันจะปิดสุด เพราะอย่าลืมนะครับ ก่อนมีแผ่นไดอะแฟรมนะครับ มันจะมีสปริงนะครับเป็นตัวค้ำไว้อยู่นะครับ อันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบให้นะครับว่า มันมีจะมีโอกาสปิดสนิทไหมถ้าเราใช้รอบหนักๆรอบสูงๆเพราะถ้ามันปิดสนิทครับมันมีความเสี่ยงมีอันตรายมากเลยครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็เลยจะต้องต่อตัววัด pressure gauge ให้เห็นนะครับ ผมต่อแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับก็คือเหล็กวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราวัดเหล็กวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ มันจะเป็นก้นอ่างถูกต้องไหมครับ แปลว่ากำลังอัดนะครับ สูบหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่นะครับ เวลากำลังอัดมันเล็ดลอดนะครับ มันก็จะลงไปก้นอ่างแล้วก็จะขึ้นมาจุดนี้นะครับ ที่เราชอบทดสอบว่าเครื่องหลวมไม่หลวมนะครับ ดึงเหล็กวัดระดับน้ำมันเครื่องดูนะครับ ผมก็เลยจะต่อตัวนี้นะครับ ไว้แบบนี้ แล้วผมก็จะไปทดสอบนะครับ เหยียบรอบเครื่องยนต์ครับ ถ้าตัวนี้นะครับ กรณีที่มันต่อหน้าปากเทอร์โบนะครับ เทอร์โบก็จะเป็นตัวช่วยดูดระบายแรงดันออก แต่ถ้ารอบมันหนักๆใช่ไหมครับ ผมอยากทดสอบนะครับว่า ถ้ารอบมันหนักๆแผ่นไดอะแฟรมนะครับ มันปิดสุดนะครับ แผ่นไดอะแฟรมก็คือชุดนี้ครับ มันปิดสุด แสดงว่าไอ้ตัวนี้นะครับ มันก็จะต้องเด้งขึ้นมาถูกต้องไหมครับ มันจะต้องเด้งขึ้นมาเพราะอะไรครับ เพราะมันระบายแรงดันออกจากเครื่องยนต์ไม่ได้แล้วครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ผมอยากทดสอบมากๆนะครับ เพราะรอบสูงๆนี่ครับ ที่ตัวค่าสปริงครับ มันรับได้เท่าไหร่ ดังนั้น คลิปนี้ผมจะทดสอบให้หายสงสัยว่าไอ้ค่าสปริงนี่ครับมันรับรอบเครื่องยนต์ได้เท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวผมไป ทดสอบให้ดูครับ ผมจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ โอเคครับ ผมสตาร์ทเครื่องยนต์มาแล้วนะครับ ผมก็จะเหยียบรอบนะครับ ผมจะขยับขึ้นไป สองพัน เลยนะครับ ตอนนี้รอบ สองพัน นะครับ รอบ สองพัน นะครับ ต่อไปรอบ สามพัน นะครับ ต่อไปรอบ สี่พัน นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังนะครับว่ารอบ สี่พัน นะครับ ตั้งแต่ผมเหยียบมานะครับ สองพัน สามพัน สี่พัน นะครับ ว่าสปริงนี่ครับ มีโอกาสปิดไหมนะครับ ที่รอบถึง สี่พัน นะครับ ไปฟังข้อสรุปกันครับ มาฟังข้อสรุปกันนะครับ ที่ผมเหยียบรอบนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ รอบ สองพัน รอบ สามพัน นะครับ ชุดแผ่นไดแฟมนี่ครับ ก็คือชุดนี้นะครับ จะไม่มีทางปิดสนิทเลยไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะมีสปริงค้ำอยู่ ดังนั้นหนึ่งไม่ต้องห่วงเลยแล้วครับว่า หลายๆ คนจะกลัวว่าชุดแผ่นไดแฟมนี่ครับจะปิดสนิทปิดสนิท ดังนั้นตัดประเด็นนี้ไปได้เลยครับ ชุดแผ่นไดแฟมนะครับ จะไม่ปิดสนิทแน่นอนครับ ผมเหยียบรอบ สี่พัน นะครับ เห็นไหมครับ ชุดแผ่นไดแฟมไม่ปิดสนิท ทำไมผมถึงมั่นใจครับว่าไม่ปิดสนิท ถ้ามันปิดสนิทนะครับ ถ้าแผ่นไดแฟมมันปิดสนิท มันจะระบายแรงดันออกไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ มันจะระบายแรงดันออกไม่ได้ ดังนั้นนะครับ ผมต่อจากก้นอ่างถูกต้องไหมครับ ตรงเหล็กวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้ามันปิดสนิทนะครับ เข็มตัวนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่สูงตลอด แต่อันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เวลาผมเหยียบรอบนะครับ รอบ สามพัน รอบ สี่พันเห็นไหมครับ เข็มมันลดลงลดลงเรื่อยๆ แปลว่า สปริงนี่ครับปิดไม่สนิทแน่นอนครับ เพราะมันต่อไว้หน้าปากเทอร์โบนี่ครับ เทอร์โบนี่ครับ จะเป็นตัวช่วยดูดระบายแรงดันออกจากห้องเครื่องนะครับ ก็หยุดสงสัยแล้วนะครับว่าตัวสปริงนี่ครับก็ทดสอบไม่เห็นแล้วครับว่ามัน มันจะไม่ปิดสนิทแน่นอนครับตั้งแต่รอบ สองพัน สามพัน สี่พัน นะครับ อย่างนั้นก็ไม่ต้องกลัวครับว่า กลัวชุดนี้ครับปิดสนิทแล้วมันจะระบายแรงดันออกไม่ได้ มันระบายแรงดันออกได้แน่นอนครับ เพราะสปริงนี่ครับจะค้ำชุดแผ่นไดแฟนไว้อยู่ทำให้มันไม่ปิดสนิทแน่นอนครับนี่ครับก็ทดสอบไม่หายสงสัยแล้วครับ หลังจากผมทดสอบแล้วครับมาฟังข้อสรุปกันนะครับ ว่าการทำงานนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เปิดปิดขึ้นลงตามรอบเทอร์โบหรือตามรอบเครื่อง แต่ไอตัวนี้นะครับ ที่ผมทดสอบนะครับ เห็นไหมครับ มันจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะชุดนี้นะครับ ผมปิดไม่สนิทเห็นไหมครับ มันก็ยังมีอากาศเล็ดลอดได้ครับ เล็ดลอดเป็นบางช่วงนะครับ ถ้าสังเกตเขาก็จะมีควันจะโชยขึ้นมานะครับเพราะเราปิดไม่สนิท แต่เราก็รู้แล้วครับว่าการทำงานครับมันขึ้นลงจริงอย่างที่ผมพูดเลยครับขึ้นลงตามเทอร์โบ แต่ตัวนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ถ้าชุดแผ่นไดแฟมเราครับ มันปิดสนิท แปลว่า ระบายไอมันจะต้องออกไม่ได้ ก็คือชุดนี้นะครับ ถ้ามันปิดสนิทนี่ครับ ตัวระบายไอมันจะต้องออกไม่ได้ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะต้องขึ้นสูงถูกต้องไหมครับ แปลว่ารอบ สี่พัน นี่ครับ ตัวนี้ครับมันก็จะปิดไม่สนิทถูกต้องไหมครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็จะต้องแกะตัวนี้ออกแล้วเรามา ทดสอบกันดูครับ